สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้วก็ประมาณสามแท่งนะครับ สามแท่งก็ประมาณ หกพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับ โดยการลงนั้นก็จะมีเปอร์เซ็นต์การลงได้อีกระดับหนึ่งว่าไม่เยอะและผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแดงแท่งใหญ่ไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับ อยากจะลงได้อีกนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ จะน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ เราจะต้องรอให้เขาลงมาอยู่ในโซนซูเปอร์ก่อนนะครับ เราถึงจะ confirm นะฮะว่าเขายังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงต่อ นะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับถึงศูนย์ ไม่ใช่หาศูนย์นะครับ ถึงศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับ ในการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นนะครับกำลังจะจบรอบสัญญาณฝั่งขาลง นะฮะ จบรอบการพักตัวของสัญญาณฝั่งขาขึ้นนี้ไม่ใช่จบรอบของกำลังจะเริ่มนะครับ เป็นเริ่มเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงระยะกลาง แต่ตอนนี้กำลังกึ่งๆเนาะนี่ฮะกำลังอยู่กับศูนย์อยู่ นะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงแล้วนะครับนะฮะเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า แข็งแรงนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลง แต่ตอนนี้ก็อาจจะลงได้อีกสักหนึ่งชุดก่อนนะฮะแล้วค่อยว่ากันว่าจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรที่เกิดขึ้นใน ทางนี้ทางนั้นนะครับ ก็จะใช้เวลาในระดับหนึ่ง นะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว สิบเจ็ด แท่งก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ บอกว่านะครับ ขอพักตัวก่อนนะฮะ หรือว่ามีเปอร์เซ็นต์การลงได้อีกไม่เยอะสรุปแล้ว พักตัวนิดเดียวนะฮะ สองแท่งเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ลงต่อนะครับ ส่วนในวันนี้ในระยะใกล้นะครับนะฮะ ในระยะใกล้อันนี้จะเป็นการค่อนข้างจะพักตัวจริงๆนะครับ อาจจะมีการอยู่บริเวณนี้อีกสักชุดหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเลือกทางว่าจะเดินทางต่อ นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงชัดเจน นะครับชัดเจนทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับและมีแนวโน้มที่จะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า supply effective expansion นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับอาจจะมีการพักตัวบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับนะฮะว่าบัวนะฮะกราฟเดินทางลงมาวีคนี้ตั้ง หกเจ็ดพัน จุดแล้วนะครับอาจมีการพักตัวบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะกลุ่มไหนพักตัวก็น่าจะพอจำกันได้นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเอาตรงนี้เลยนะครับเดินทางมาแล้ว หกสิบสี่ แท่งก็ประมาณ แปดพัน กว่าจุดหรือว่าจะประมาณบริเวณนี้นะครับ นะแบบนี้ก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะครับนะฮะเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงแล้วถึงจะเดินทางต่อนะครับเป็นการเบรกย่อนิดนึงหลังจากนั้นก็ย่อตัวลงมาได้เยอะทีเดียวนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยการลงครั้งนี้นะฮะเปอร์เซ็นต์การลงค่อนข้างจะมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้ก็สันนิษฐานว่ามีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ lower low นี้ลงมานิดนึงเนาะ นะฮะก็น่าจะพอเคลียร์ได้มีโอกาสที่จะเคลียร์ได้อีกหนึ่งรอบนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนแต่นะครับตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็หมายความว่าถ้าอยากจะลงเนี่ยก็จะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงไม่เยอะเพราะว่ายังอยู่จากใกล้ๆพักตัวแล้วนะฮะ นะฮะ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงส่วนแรงขายนั้นนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็คงที่นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ในระยะใกล้อาจมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่าอาจจะมีการขึ้นมาจบรอบสัญญาณสักชุดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับก็น่าจะอีกสักหลายแท่งอยู่นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับวันเสาร์นี้แล้วนะครับเรามีสัมมนากันที่เชียงใหม่นะครับโรงแรมยูนิมานตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไป นะครับแล้วนะฮะผู้ที่สนใจที่อยู่ห่างไกลนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับในวันที่สาม สี่นะฮะวันที่สามวันที่สี่นะฮะตุลาคมนะครับท่านที่สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่เคยลงเรียนไปแล้วนะครับอยากจะลงทบทวนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ confirm ได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ